อัตโนมัติและทีมงาน
พี่น้องมาเบิ่งไปนำกัน ลุ้นไปนำกันนะครับ กับทีมงานสายพิณนะครับ
ไปกับสายพิณ คุณทำได้ไหม ประเภท 400
หมานหรือบ่หมานต้องติดตามนะครับ สายพิณนะครับ
สาม สอง หนึ่ง ไป ดันไปลูก ดันไปเองลูก ไป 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 พอแล้วลูก ไป โอ้ โอ้ มาไหนสักไหนเบิ่งเอาเด้อ ต้องเลย อ่ะ ออกนิ่มๆ ครับ โอ้ มาเร็ว ทางจะรอบๆ เลย ไปแล้วครับ เขาก่อน ก่อนกล้อง แล้วก็ปากก็ได้เลย พอแล้วมันไหลหลาย พอสบายใจเลย ให้จังไหน
หลังเบรกอยู่นะครับ น่าจะโยกแล้ว รุ่นที่
ทะลุเลยนะครับ
ออกมาแล้ว โอ้
นั่น บอกว่ามันเป็นหยังของเอ้ย แม่เอ้ยน้องเอ้ย สามแสนพอแล้วไปบัดนี้ครับผม
พลาดท่าเสียทีแล้วนะครับ กับทีมงานสายพิณนะครับ
กับบ่แดงมีไรจ้างเผือกอยู่กับบ่แดงเด้อ ครับ
หลวงพ่อรุ่นจะได้กินแต่หลวงพ่อเท่านั้น เฮ้ย รุ่นแต่หลวงพ่อเท่านั้นเองบัด ฮะ ไม่ก็เล่น
พลาดท่าเสียทีนะครับ กับทีมงานสายพิณนะครับ เป็นกำลังใจให้ในบั้งต่อไปอีกแล้วกันนะครับ กับทีมงานสายพิณนะครับ ปัจจัยเยอะนะครับ กินกันที่ลูกพาดครับพี่น้องผม พลาดแล้วพลาดเลยนะครับ กับทีมงานสายพิณนะครับ เบิ่งแล้ว ไม่ไหวนะครับ ยกไม่ขึ้นนะครับ เตรียมตัวเข้าบั้งนะครับ กับทีมงานสายพิณนะครับ
ก้มไปเรื่อย
ครับ
170
ลมมันแห้งบ่วะ
ถ้าเสียที่แล้วนะครับกับทีมงานสายพิณนะครับ เป็นกำลังใจให้ในโอกาสต่อไป ในบั้งต่อไปนะครับ
นี่ลงมา
มาแล้ว วัดธรรมบาลครับ
ติดตลอด ตายแล้ว
ครับ เบาเลยนะครับ แต่ว่าองศาบ่ค่อยอยู่ครับ
เบิ่งแล้วก็คือไม่ไหวนะครับ ยกไม่ขึ้นนะครับ กับทีมงานสายพิณบั้งนี้นะครับ
200 ผ่าน ครับ 140 ไหวบ่น้อ
อยากเอาทั้งแหลมลงนี่แหละ ลมมันแห้ง
อยู่ในพื้นน้ำเงินครับ
เขาอยู่หลัง
เติมฝาขาวหนู
หางมันเบานะครับพี่น้องผม แต่ว่าเสียดายนะครับ กับองศานะครับ ไฟดันโตลงมาต่ำพอประมาณนะครับ นี่คือลีลาของทีมงานสายพิณนะครับ
ตัวอยู่ในฝาขาว ช่วงครับ ช่วงเดือนมาทางบ้านทางคนได้สอบคนได้สอบ ช่วงเดือนมาได้ประมาณสอง สรุปว่า ครับ กำลังได้ 200 กับ 70 นะครับ ครับ ช่องนี้ครับ
หางมันมีความเบาเลยพี่น้อง แต่ว่าระดับกับองศานะครับ ระดับกับองศามันบ่พอนะครับ
ช่องน้ำเงินที่อยู่ข้างซ้ายข้างขวาของ
เสียดายนะครับ พิณดีๆ ดันโตลงมาต่ำนะครับ
ไม่ไหวครับผม
เป็นกำลังใจให้ในบั้งต่อไป ในโอกาสต่อไปกันแล้วกันนะครับ กับทีมงานสายพิณนะครับ
หรือว่าเบาแต่องศามันบ่พอครับ
ต่ำแล้วนะครับ ตึง
20 320
320 คะแนนนะครับ